สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สามกับเจ็ด สี่กับหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เนาะ สี่สามหนึ่ง สามเจ็ดเก้า หกสี่ศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าห้า สามเจ็ดหนึ่ง จับคู่ก็สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เนาะ ง่ายๆสั้นๆนะ เจ็ดนี่มาเช้ามาบ่ายเลยเด้อ ต่อไปรอบบ่าย สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ ห้าแปดแปดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ ห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าแปด แล้วก็แปดเจ็ดสาม สี่เจ็ดหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ไอ้ที่เราติ๊กไว้เนี่ย ซื้อเช้าซื้อบ่ายได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันต่างกัน ห้ากับแปด สามกับหก แค่นั้นเองเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ